สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามข้าวกูได้ครับ ส่วนคนที่อยากช่วยค่ายาผมก็ ที่ผมป่วยเป็นไทรอยด์เนาะก็แอดไลน์มาได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนใครไม่มีตังก็ดู คลิปให้เยอะๆแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยอีกทางหนึ่งเนาะสำหรับที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็มาดูกันคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ 2567 หรือ 2024 ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงครับ แต่ว่า EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วคืออังคารกับอาทิตย์นะครับ ส่วน EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 ซึ่งจะพยากรณ์ดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตเรียงตามลำดับนะครับสำหรับคนราศีธนูและลัคนาธนูเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ จุดกำเนิดอยู่ที่ตนุราศีธนูอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ ดาวศุกร์นะครับดวงแรกที่จะย้ายนะครับ คือดวงแรกของ EP นี้นะครับ ก็คือดาวศุกร์ ใครยังไม่ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะสองดวงนั้นนะครับ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมกรนะครับ ในเรือนกระดุมพระเนี่ยวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 67 กระดุมพระเนี่ยมันหมายถึง การเงินนะครับแต่สมัยก่อนเรียกว่ากระดุมพีกระดุมพระคือความเป็นเศรษฐีนะครับ หมายถึงสมัยก่อนเนี่ยมันจะเก็บเป็นที่นาที่ไร่ที่นาที่ดินต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงแก้วแหวนเงินทองอะไรประมาณนี้คือเขาจะถามว่าเก็บเงินไหมก็เก็บแหละ แต่คงไม่เยอะ เพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้พวกแบบหอยเบี้ยใช่ไหมครับ เป็นตัวแลกเปลี่ยนเนี่ย แต่ว่าใน สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเก็บพวกมีมูลค่าต่างๆมากกว่า อย่างเช่น นาพันนาหมื่นนี่นะครับที่เป็นตำแหน่งยศเนี่ยเขาก็จะได้ที่ดิน ดังนั้นพวกนี้เป็นผู้ดีเก่าเนี่ยก็จะมีความรวยติดตัวมากันหมดเลย ก็คือพูดง่ายๆว่า ได้ที่ดินมาตั้งแต่สมัยนู่นอยุธยาอะไรเงี้ยครับก็จะมีที่ดินที่นาเนี่ยเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอามาขายเป็นอสังหาเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าพวกเนี้ยรวยหมดเลยนะครับ แต่ไอ้ คนชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็ต้องหาเช้ากินค่ำไอ้ไม่ได้เป็นการโจมตีนะครับ แต่แค่บอกว่ามันคือสมัยก่อนเนี่ยแล้วมันส่งทอดมาถึงปัจจุบันนะเนาะมันก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็เล่นก็ผ่านไปหมดก็แล้วแต่อันนี้ไม่รู้เนาะก็เอาเป็นว่าเราแค่ได้สันนิษฐานเท่านั้นนะครับ เพราะอย่าลืมว่ามันก็คือประวัติศาสตร์นะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะไปโจมตีใครบางคนไม่ได้เจตนาจะพูดอย่างนั้นนะครับ หรือคิดอย่างนั้นเลย แต่แค่ว่าที่มาของคนที่มันเป็นอย่างนั้นน่ะก็คือตำแหน่งเกษตรนั่นเองในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกเกษตรหมายถึงใครมีเนี่ยจะมีความมั่นคงในชีวิตก็คือจะมีที่อยู่ที่กินนะครับ คือพูดง่ายๆว่าชาตินี้ต้องมีที่อยู่ที่กินแน่นอนนะครับ ถ้าใครมีเกษตรเนาะ ถ้าใครมีอุดนะครับหมายถึงมีวาสนามีบารมีหมายถึงจะมีคนรู้จักจะมีคนที่แบบไม่ได้อยู่เงียบๆมีคนรู้จักมีการไปมาหาสู่มีชื่อเสียงนะครับอะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะครับมีคนยำเกรงนะครับมีคนรู้จักอะไรประมาณนี้นี่คืออุดนะครับ ทีนี้มหาจักรถ้าใครมีแปลว่าดวงไม่เฉยแปลว่า คนคนนี้ถ้าเผื่อไม่ได้อะไรก็ต้องวิ่งเต้นเพื่อให้ได้มาก็แปลว่าดวงไม่เฉยถือว่าดีครับเพราะว่ามันควรจะมีแค่ตัวเดียวนะมหาจักรมีมากกว่าหนึ่งไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเป็นดวงแรงนะครับหมายถึง พอเสร็จเรื่องหนึ่งก็ต้องไปต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ควรมีมหาจักรหลายตัวพี่ผมยังมีสองตัวแต่ผมมีตัวเดียว สองตัวเนี่ยตอนนี้ยังไม่เป็นฝั่งเป็นฝาเท่าไหร่เลยครับคือแบบยังต้องรู้สึกว่า คือพูดง่ายว่ายังได้ดีน้อยกว่าน้องเลยอะอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามาจากมันเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกอะประมาณนั้นสุดท้ายก็คือไม่ได้มาอะไรโดยง่ายมหาจักรส่วนราชาโชคเนี่ยควรจะมีแค่ตัวเดียวเช่นเดียวกันคือทุกอย่างควรจะมีแค่อย่างละหนึ่งถ้ามีมากกว่าหนึ่งมันหมายถึงดวงแรงนะครับคือ ถ้าเผื่อมหา ถ้าราชาโชคมีหลายตัวอาจจะเป็นคนไม่สมหวังแต่ตามจริงอ่ะหนึ่งตัวมันแปลว่า ความที่จะมีคนมาช่วยนะครับหมายถึงเป็นรางวัลที่ได้จากมหาจักรตามจริงถ้ามีมหาจักรต้องมีราชาโชคนะครับตัวผมเนี่ยมีมหาจักรแต่ไม่มีราชาโชคตัวเดียวที่ไม่มีแต่มีเทวีโชค ราชาโชคอยู่ในนวังมีครับมีทั้งสองตัวแต่แค่ว่า ในราศีจักรไม่มีครับดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เหนื่อยลำบากบางทีทำแล้วไม่ได้ผลก็มีทำแล้วได้ผลก็มีมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมไม่เคยกลัวเลยนะที่ทำแล้วได้ผลเนี่ยแต่ผมกลัวที่ว่าทำแล้วไม่ได้ผลนี่แหละเนี่ยเพราะว่ามีราชาโชคเนี่ยมันคือจุดด้อยในดวงชะตาของผมนะครับแต่ทุกอย่างมีหมดเลยยกเว้นราชาโชคตัวเดียวนะครับเลยทำอะไร ต้องเหนื่อยก่อนนะไม่เคยได้อะไรมาง่ายฟรีๆไม่มีครับคำว่าฟรีในชีวิตผมไม่เคยมี คือแม้กระทั่งพ่อแม่เวลาจะได้เงินเวลาจะได้เงินไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยต้องใช้งานแรกนะครับ ต้องช่วยแม่ขายของต้อง กงสีทำการค้าครับก็ต้องช่วยขายของเป็นลูกมืออะไรเงี้ยครับเป็นลูกน้องให้พ่อแม่ตอนปิดเทอมเงี้ยถึงจะได้เงินไม่งั้นเราก็จะ ไม่คือเขาเรียกอะไรอ่ะพ่อแม่เขาให้ทำอย่างเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆเอางานแลกเงินนั่นแหละประมาณนั้นเลยโอเคทีนี้อังคาร กุมกับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรด้วยดังนั้นเนี่ยได้ทั้งเทวีโชคได้ทั้ง คู่มิตรดังนั้นจะหมายถึงเสน่ห์นะครับ ดาวสองพระเคราะห์คู่นี้อยู่ในเรือนการเงินแปลว่ามีเสน่ห์ด้านการเงิน หรือเสน่ห์จะดึงดูดการเงินเข้ามานะครับอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะ กับเจ้าเรือนวินาศปุตตะกดุมภะแปลว่าจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนหรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนมาเป็นเงินแต่มันมาจากคำว่าวินาศด้วยมันแปลว่า ออนไลน์ก็คือพวกเล่นหุ้นนะครับหรือจะเกี่ยวข้องกับ การที่เราได้เงินมาลงทุนได้เงินมาจ่าย ออกเลยแล้วแปลว่า มันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าหรือมันจะหมายถึงว่าการเล่นเอาเงินไปลงเล่นแล้วหมด ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนเรื่องอื่นบ้าง มีช่องหนึ่งที่ผมไปทำช่องที่3แต่ว่ามันได้รับการตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าผมหายไปครึ่งปี เขาบอกว่าผมเนี่ยพูดเชิงธุรกิจผมก็ไม่เข้าใจว่าตกลงคืออะไรคำว่าเชิงธุรกิจว่าไม่ใช่คำพยากรณ์แต่มันเป็นเชิงธุรกิจผมก็เลยงงว่าอ๋อเราเรียนบริหารมามากเกินไปเหรอเลยพูดในเชิงธุรกิจเหรอหรือยังไงหรือพูดเฉพาะเรื่องของการลงทุนมั้งเขาก็เลยคิดว่าเพราะมันเป็นแค่ดาวสองดวงอะเนาะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเชิงธุรกิจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่างั้นพูดเรื่องของการลงทุนแล้วตามจริงการลงทุนไม่ได้หมายถึงว่าจะคือคนนั่งออฟฟิศไม่ใช่ว่าจะไม่ลงทุนนะครับแต่แค่ว่า คุณไม่มีต้นทุนในการลงทุนในเรื่องงานประจำแต่คุณอาจจะไปเล่นหุ้นก็ได้คุณอาจจะเป็นซื้อทองคำก็ได้เก็บไว้อย่างเงี้ยครับหรือซื้ออสังหาเก็บไว้มันก็ต้องมีการลงทุนบ้างอะครับไม่มากก็น้อยจริงไหม หรือไม่ก็จริงอยู่ว่าอาจจะไม่มีใครลงทุนเลยก็มีอย่างเช่นเอาฝากเงินไว้ปกติอย่างเงี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ไปยุ่งกับเงินนั้นเลย ก็คือถอนออกมาใช้ปกติทำงานแล้วก็ถอนเงินใช้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็มีก็จริง คนเหล่านี้จะไม่มีการลงทุนจริงครับแต่ว่าเราพูดเผื่อคนสำหรับคนที่เขามีไงครับและมันเด่นในเรื่องของการลงทุนจริงๆเพราะปุตตะมันหมายถึงการลงทุนความเสี่ยงนะครับก็เรียกหวยเลยเบอร์อ่ะอย่างน้อยคุณก็อาจจะเล่นหวยเลยเบอร์ก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่ก็มีคนที่ไม่เล่นเลยก็มีอย่างที่บอกไปว่า ทำงานเสร็จได้เงินโอนเข้าปุ๊บก็ เอามาใช้จ่ายเฉยๆแค่นั้นจบไม่ได้ทำอะไรกับเงินตรงนั้นเลยก็มีครับแต่บอกไว้เลยว่าไม่ดีเพราะว่าค่าครองชีพสูงขึ้นทำให้เงินเฟ้อเงินเฟ้อเสร็จปุ๊บเงินจะด้อยค่าดังนั้นเนี่ยเราควรจะไปทำอะไรสักอย่างอย่างน้อยถ้าคุณไม่อยากเล่นหวยเลยเบอร์คุณก็เล่นสัก ครั้งนานๆครั้งเล่นทีก็ยังดีเพราะว่าอย่างน้อยถ้าถูกขึ้นมามันก็ยังได้กำไรแต่ว่าถ้ามันหมดไปก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคนที่เล่นแล้วขาดทุนเหมือนกับ หลายๆคนถูกไหมครับอย่างผมอะเล่นขาดทุนผมก็ยังเล่นเพราะว่า มันก็คือ มันเป็นการเรียนรู้อะครับไม่ใช่ว่าคือต้องเข้าใจก่อนว่าเราอย่าเล่นในเรื่องของการโลภแต่เราเล่นเพื่อการลงทุนเราต้องคือใช้คำว่าเล่นไม่ได้ต้องใช้คำว่าลงทุนดีกว่าเนาะ เพราะเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเราไม่ได้ใช้อารมณ์ในการเล่นแต่เราใช้ความคิดในการเล่นดังนั้นเราเลยเรียกความคิดในการลงทุนอ่ะ เราก็ใช้ความคิดในการลงทุนอย่าใช้การเล่นนะครับส่วนหวยเลยเบอร์อยากเล่นก็เล่นอันนั้นมันคือการเล่นจริงๆเพราะว่ามันไม่มีการคิดนะครับคือ คิดว่าจะออกเล่นอะไรอันนั้นเข้าใจแต่มันหมายถึงไม่มีกระบวนการทางความคิดแต่แค่ว่าคิดจะว่าเล่นจะเล่นเลขอะไร หรือไม่ก็ใช้เซนส์ใช้เดาอย่างเงี้ยครับมันไม่มีหลักการในการเล่นหวยเลยเบอร์จะไม่มีหลักการจึงเรียกว่าเล่นครับแต่ถ้าเล่นหุ้นเนี่ยเราเรียกติดปากกันว่าเล่นหุ้นแต่ตามจริงอ่ะมันหมายถึงการลงทุนนะครับไม่ได้หมายถึงการเล่นแต่บางคนก็อาจจะเล่นจริงก็มีอย่างเช่นวัยรุ่นนะครับอยากรวยก็เล่นนะครับก็เล่นเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าไม่ได้มองถึงจุดว่ามันจะขึ้นจะตกอะไรก็แค่ว่า เอาความเสี่ยงล้วนๆเหมือนเล่นหวยเลยเบอร์นั่นแหละก็ไม่ต่างกับคำว่าเล่น แต่คนที่คิดว่าวิเคราะห์ว่า เอ๊ะอันนี้มานะเทรนหรืออันนี้คือบริษัทเนี้ยมันแบบมันดีนะอย่าง เราเดินเข้าเซเว่นทุกวันอ่ะฉันซื้อหุ้นเซเว่นอย่างเงี้ยครับแต่ว่าหุ้นเซเว่นมันใช้สำหรับการปันผลอย่างเดียวเพราะว่าหน่วยแพงมากนะครับและไม่มีใครเขาซื้อกันเท่าไหร่แล้วเพราะว่า คนที่เขาซื้อก่อนเนี่ยเขาก็ได้กำไรกันหมดแล้วเนาะแล้วมันก็ขึ้นมาสูงมากแล้ว CPO พวกนี้ครับมันไม่สามารถ ที่จะเป็นการเติบโตไม่แต่ต้องเล่นแค่ว่าแบ่งกำไรผลกำไรเฉยๆไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าอันนี้ก็ไปคิดกันเองนะครับ อะไรทำนองนี้จบก่อนเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปมากทีนี้ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารบ้างบุตรบริวารเนี่ย ต้องใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารนะครับเพราะมีวินาศก็แปลว่าต้องจ่ายนะครับตามจริงจะทายดีแล้วนะแต่ดันมีวินาศมาด้วยก็เลยจ่ายโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยเป็นในทำนองการจ่ายตังการลงทุนอะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวกับบุตรกับบริวารนะครับแต่อังคารกับศุกร์มันเป็นคู่มิตรมันหมายความว่าจ่ายไปแล้วมันได้นะมันได้ดีนะมันไม่ใช่ว่าได้ คือมันจะมีจ่าย2ประเภท จ่ายค่าใช้จ่ายปกติที่เราต้องกินต้องใช้อันนี้คือจ่ายแล้วดีครับแต่ถ้าจ่ายไม่ดีหมายถึงอย่างเช่นรถไปขูดกับอะไรสักอย่างนึงไปชนเสาไฟฟ้าข้างหลังเนี่ยหมายถึงว่าถอยหลังไปชนอย่างเงี้ยครับบุบไปอ่ะก็ต้องไปเคาะเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีเข้าใจไหมครับหมายถึงว่าหมดเงินไปกับของที่เสียหายอันเนี้ยคือสิ่งที่ไม่ดีโอเคนะหรือจะมีการเดินทางไกลก็ได้ครับหมายถึงบุตรจะไปไกลตัวแล้วจะต้องมีการใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่า มันต้องอย่างเช่นแทนที่อยู่บ้านเหมือนเราก็ไม่ต้องใช้จ่ายค่าพักใช่ไหมครับแต่พอเวลาไปอยู่ต่างถิ่นก็ต้องจ่ายค่าที่อยู่ที่อาศัย ที่พักอย่างเงี้ยครับก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเห็นไหมครับค่ากินบางทีเราทำกับข้าวเป็นก็ทำให้ลูกกินแต่พอลูกไปต่างถิ่นก็ต้องซื้อกินเพราะว่าลูกก็หมดแต่เรียนไม่มีเวลาไปทำอาหารอย่างเงี้ยครับอะไรแบบนี้หรือทำอาหารไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ต้องจ่ายอย่างเดียวเห็นไหมครับประมาณนี้เนาะต่อไปดาวพุธครับดวงที่2เข้าสู่ราศีกุมวันที่14กุมภาพันธ์67ดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีกุมในนัยยะสำคัญดีๆ14กุมภาพันธ์นะครับ ดาวพุธแปลว่าการพูดการสื่อสารการเข้าสังคมเอกสารสัญญานะครับ การจดทะเบียนทั้งหลายพอดาวพุธเข้าไปปุ๊บเราไปดูดาวเสาร์ก่อนดาวเสาร์เนี่ยรอมานานมากแล้ว ดาวเสาร์เนี่ยกำลังจะครบรอบ1ปีในเดือนมีนาคมนะครับอีก2เดือนคือกุมภามีนาเนาะ ก็จะครบรอบ2อีก2เดือนก็จะครบ1ปีดาวเสาร์อยู่2ปีครึ่งก็เหลือเวลาอีกปีครึ่งหลังจากเดือนมีนาคมแล้วนะเหลืออีกปีครึ่งนะครับที่จะอยู่ในราศีกุม ดาวเสาร์อยู่ในเดือนคู่มิตร จะหมายถึงดาวเสาร์ในเดือนสหชาเนี่ยเป็นผลเสียไม่ใช่ผลดีนะครับแต่มันก็แค่2ปีครึ่งอย่าคิดมากเดี๋ยวมันก็ไปที่เรือนพันธุแล้วจะดีขึ้นนะครับมันตรงตัวไงเสาร์อะนะครับเสาร์คืออสังหาพันธุคืออสังหาและจะดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้อย่าพึ่ง มันยังไม่ดีนะครับเสาร์อยู่ในเรือนสหชาเนี่ยมันได้ตำแหน่งโยกหน้ามันหมายถึงว่าโอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้ทำลายลัคนามากแต่ มันเสียตรงที่ภพเรือนคือสหชาครับสหชาแปลว่าสังคมแปลว่าเพื่อนดังนั้นเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า คุณจะไปเจอเรื่องปัญหาหลายๆอย่างมาแล้วทำให้คุณเนี่ยเอื่อมละอากับสังคมหรือคุณอาจจะแบบ โดนเพื่อนเนี่ย ทำอะไรใส่สักอย่างหนึ่งเช่นแบบไม่คบเราอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบหาเรื่องเรา ทะเลาะกับเราหรือบางอย่างอาจจะหมายถึง พอเราเข้าสังคมแล้วรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดรู้สึกวิตก กับการที่จะต้องเข้าหรือมีเพื่อนแล้วรู้สึกเหนื่อยใจอะไรประมาณนี้ทำนองนี้ครับมันทำให้เรารู้สึกระแวงครับดาวเสาร์ในเดือนสหชาแปลว่าจะระแวงสังคมระแวงเพื่อนดังนั้นเนี่ยมันต้องมีที่มาสิมันถึงต้องระแวงจริงไหมครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะระแวงคนแบบเอาฉันไม่รู้จักเธอแล้วจะระแวงได้ยังไงถูกไหม แต่มันมีความระแวงเกิดขึ้นแปลว่ามันต้องมีอะไรปัญหาบางอย่างเพราะอย่าลืมว่าเสาร์คือโทษทุกข์แปลว่ามันทุกข์กับ สังคมมันทุกข์กับเพื่อนมันก็เลยต้องเกิดความระแวงเกิดขึ้นแนวนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่เสียนะครับ คือปฏิสัมพันธ์กับคนยากอะพูดง่าย ทีนี้พอมีอาทิตย์เข้ามาดวงที่2เนี่ย คำที่แล้วเนาะสุภาพเป็นประก็หมายถึงว่าเขามองเห็นแต่เพื่อนเราเขามองเห็นแต่สังคมเป็นใหญ่ แต่ไม่โฟกัสที่ฉันเลยโฟกัสที่คนส่วนรวมดังนั้นเนี่ย ผู้ใหญ่เขาก็จะให้คุณให้ประโยชน์เนี่ยโดยที่แบบเราก็ได้เผื่อแผ่ไปบ้างแต่ไม่ได้ทั้งหมด ถ้าเผื่อ เขาให้เราทั้งหมดคนเดียวก็คงจะดีแต่นี่ไม่ใช่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยเกิดความกดดันอาทิตย์กับเสาร์คือเป็นคนคือร้อนอกร้อนใจอะครับอะไรประมาณนี้อยู่ในสังคมแล้วร้อนอกร้อนใจคุณอยากจะปลีกวิเวกนะครับแต่มันบางทีมันทำไม่ได้อะครับเพราะว่าเราต้องทำงานไงถูกไหมแต่ว่าสังคมในการทำงานนั่นแหละมันทำให้เราเครียดทีนี้ดาวพุธเข้าไปจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นเพราะว่าอาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟมันร้อนแรงใช่ไหมครับพอดาวพุธเข้ามาปุ๊บมันเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เย็นใจขึ้นมากนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยไปเจอดาวอาทิตย์จะมีการเซ็นสัญญาถามว่าเซ็นสัญญาได้ไหมได้แต่ร้อนอกร้อนใจนิดนึงแต่ไม่ควรเซ็นจะมากกว่า แต่ถ้าวางแผนดีๆก็สามารถเซ็นได้นะครับคือพุธกับเสาร์คือการวางโครงการแปลว่าเราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะเซ็นสัญญามันจะได้แบบละเอียดถี่ถ้วนถ้าไม่งั้นมันก็ไม่น่าจะเซ็นนะครับเพราะว่า อาทิตย์กับเสาร์มันร้อนใจบางทีเซ็นไปปุ๊บเราจะเกิดความร้อนใจเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยรอดีกว่าอย่าเพิ่งทำแต่ใครที่จำเป็นต้องทำก็ทำไปเถอะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแค่รอบคอบไว้วางแผนไว้ให้ดีๆ ก็จบนะครับ ดาวพุธมาจากเจริญปัตตานีกับเจริญกัมมะนี่ไง กัมมะสาชาจะมีเพื่อนร่วมงาน หรือจะมีการงานเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ปัตตนิคือคนตรงข้ามแปลว่าจะมีการ ดีลงานเกิดขึ้นนะครับหรือจะมีเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นก็เป็นไปได้สักอย่างหนึ่งแต่จะมีความร้อนอกร้อนใจอยู่ในนั้นต้องวางแผนครับแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราต้องการถ้าเราไม่วางแผนทุกอย่างเสียนะครับ มันจะมีความกดดันอย่างที่บอกไปดาวเกตดวงสุดท้ายครับเข้าสู่ราศีมีนวันที่26กุมภาพันธ์67ดาวเกตเข้ามาในเรือนพันธุกลุ่มกระดาวราหูอันนี้เป็นราหูจอมทัพราหูทรงเครื่องหมายความว่าหัวกระหางเขาได้คืน คือ พระนารายณ์เอาย่อๆเลยนะพระนารายณ์คว้างจักรตัดพระราหูเป็นสองท่อนเพราะว่าพระราหูแอบไปกินน้ำอมฤตคือหมายความว่าปลอมเป็นเทพแล้ว ไม่รู้ก็เลยกินเสร็จเป็นอมตะปุ๊บพระนารายณ์ รู้เข้าก็เลยคว้างจักรตัดพระราหูเป็นสองท่อนนะครับก็เลยเกิดเป็นหัวก็คือราหูเป็นอสูรครับ เกตเนี่ยเป็นเทพเพราะว่า หางเนี่ยตกลงไปในอาสมฤาษีของพระพฤหัสบดีก็เลยฟังธรรมก็เลยได้เป็นเทพนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นคู่เทพคู่มารก็ว่าได้นะครับพอมาเจอกันปุ๊บเกิดอุบัติการณ์ครั้งใหญ่หมายความว่า กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงลงทุน แรงใหญ่นะครับทำให้เกิดผลเสียหายได้เพราะมันกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับกระดุมพระสาชะได้เงินจากสังคมต้องมีการติดต่อมีการสื่อสารแล้วจะมีตังค์ สื่อสารในเรื่องของพันธุแปลว่าจะมีเกณฑ์ได้เงินจากอสังหาครับโอเคนะประมาณนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ